ถึงครูเล็กวัชราภรณ์นะคะในส่วนของตัวเองนะคะ ก็อยากจะบอกว่า ครูเล็กนะคะก็ถือเป็นแบบอย่างนะคะในการทำงานนะคะจากการที่เฝ้ามองนะคะ การปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นในการดูแลนักเรียนหรือการทำงานอื่นๆนะคะ ในโอกาสนี้ก็อยากจะขอ อวยพรให้คุณครูเล็กนะคะมี สุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีเวลามีความสุขกับครอบครัวนะคะหลังจากนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
คุณครูวัชราภรณ์นะคะหรือคุณครูเล็กของพวกเราที่พวกเรารู้จักกันดี หลายปีที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสทำงานร่วมกันนะคะครูเล็กเป็นคุณครูที่มีความขยันอดทนนะคะแล้วก็มีน้ำใจกับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆมาโดยตลอด ในโอกาสที่คุณครูเล็ก จะต้องลาออกเพื่อไปพักผ่อนสุขภาพนะคะก็ขอให้คุณครูเล็กนั้นดูแลรักษาสุขภาพมีความสุขกับครอบครัวที่อบอุ่นนะคะแล้วก็ จากสายสัมพันธ์ที่ดี ต่อกันมาโดยตลอดมันจะทำให้เราก็คิดถึงกันตลอดไปค่ะ
สวัสดีครับครูอินนะครับขออนุญาตถอดแมสก็ ครูเล็ก วัชราภรณ์มานิมนต์ ก็ เป็นคน ดีเข้มแข็งปฏิบัติงานได้อย่างยอดเยี่ยมก็ ลาออกนะครับลาออกก็ขอให้รักษาสุขภาพให้ดี พี่ๆ เป็นห่วงนะ ดูแลตัวเองและสามีให้ดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณช่วงเวลาดีๆ ที่ได้ร่วมงานกับพี่เล็กวัชรพรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหัวหน้ากลุ่มบริหารงานของโรงเรียน หรือว่าในส่วนของครูผู้สอน พี่เล็กเป็นคนสวย มีความมั่นใจก่อนถึงจะมาทำงานได้ทุกวัน สีสันสดใสของสายชั้นนะคะ จุดตรงนี้ในโอกาสที่พี่เล็กจะออกไปประกอบธุรกิจส่วนตัว ตัวน้องเองก็ขอให้กิจการของพี่เล็กเจริญรุ่งเรืองนะคะ และขอให้พี่มีสุขภาพกายที่ดี สุขภาพจิตที่แข็งแรง สดชื่น สดใสทุกๆวันนะคะ รักและผูกพันกันตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เล็ก หายเหนื่อยแล้วเนาะพักผ่อนแล้วนะคะ ขอให้พี่เล็กกับพี่อิดมีความสุขมากๆมีลูกชายน่ารักอยู่แล้วหลังจากวันนี้ไป มาเที่ยวหาน้องนะเหมือนเดิมตาลเหมือนเดิมนะคะรักเหมือนเดิม ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูเล็ก สำหรับหนูนะคะคุณครูเล็กก็เป็น เราก็ได้ร่วมงานกันนะคะตั้งแต่หนูได้บรรจุเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลยค่ะที่คุณครูเล็กได้สอนหนูมาทั้งเรื่อง งานเรื่องอะไรต่างๆครูเล็กใจดีมาก แล้วก็หลังจากนี้นะคะก็ขอให้ครูเล็กนะคะรักษาสุขภาพร่างกายนะคะให้แข็งแรงแล้วก็ มีความสุขมากๆนะคะกับชีวิตที่ได้แบบว่าหลังจากที่ได้ทำงานประจำเนาะก็ขอบคุณค่ะครูเล็กบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเล็กก็อยากจะขอบคุณ ระยะเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันมานะคะทั้ง ในการสอนงานหรือแม้กระทั่งดูแล หนูทุกๆอย่างก็หลังจากนี้ก็ขอให้คุณเล็กพักผ่อนมากๆนะคะมีความสุขกับการเที่ยวอยู่กับครอบครัวอยู่กับลุงอิดค่ะขอบคุณค่ะ